สวัสดีค่ะ นาตาลีบ้านสวนนนท์สองนะคะ เอ่อหลังจากที่ไปชิลๆที่ชะอำหัวหินมาแล้วอะค่ะ ก็กลับมาทำงานที่บ้านสวนนนท์สองนะคะทำงานที่เรารักเราชอบค่ะ รักสุดหัวใจเลยนะคะ ขายบ้านที่ดินเนี่ยค่ะ เป็นงานที่ชอบมากๆเลยค่ะ เป็นงานที่สบายค่ะเนี่ยพื้นที่ในโครงการของเรานะคะ ฝั่งตรงข้ามของเราก็จะมี ฝั่งตรงข้ามบ้านสวนนนท์ของเราก็จะมี ร้านอาหารของตัวเองนะคะ อยู่ในโครงการก็เดินมาสั่งได้นะคะร้านนี้ค่ะ แล้วถนนหน้าโครงการของเรานะคะ จะเป็นถนนลาดยาง ตลอดเส้นทางเลยนะคะ ไปเสนาไปออก ไปออกสระบุรี ไปสุพรรณบุรีไปเชื่อมกันได้หมดเลยค่ะเข้ากรุงเทพอะไรก็ได้ ค่ะ ค่ะ หลังจากที่ฝนตกแล้วนะคะ อากาศก็ถนนก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ อากาศร่มรื่น ชุ่มชื้นนะคะใน สวนของเรา อยากให้พี่ๆน้องๆเข้ามาชมเข้ามาอยู่เป็นเพื่อนบ้านของเรานะคะ การเดินทางสะดวกสบายมากเลยค่ะ เดินทางมาจากกรุงเทพก็สี่สิบกว่านาทีก็จะถึงโครงการของเรานะคะ มาทำเป็นบ้านทำสวน ได้สบายเลยค่ะ วันนี้ก็พาชมเท่านี้ก่อนนะคะ ขอบคุณมากค่ะ ไปกดไลค์กดแชร์ให้นาตาลีด้วยนะคะ มาเป็นเพื่อนบ้านกันนะคะ ขอบคุณค่ะ